ใบงานคณิตศาสตร์คิดวิเคราะห์ เรื่องจดหมายขอบคุณพ่อแม่ ข้อที่ 1 เด็กๆช่วยคนพิการ 8 คน แล้วช่วยคนแก่ 5 คน รวมเด็กๆช่วยคนไปทั้งหมดกี่คน ข้อที่ 2 ดาวเขียนจดหมาย บอกรักแม่พ่อทุกวัน ตอนนี้เขียนได้2 อาทิตย์เต็ม ดาวบอกรักแม่พ่อแล้วกี่ครั้ง ข้อที่ 3 ส้มเขียนการ์ดขอบคุณ 12 ใบ ส่งทางไปรษณีย์ให้เพื่อน 6 ใบ ยังเหลือกี่ใบที่ไม่ได้ส่ง ข้อที่ 4 ไม้เขียนจดหมาย หาพ่อทุกเดือน ตอนนี้ครบปีแล้ว พ่อมีจดหมายของไม้กี่ฉบับ ข้อที่ 5 ดาวกอดแม่ วันละ7 ครั้ง วันนี้กอดได้แค่2 ครั้ง เหลืออีกกี่ครั้งจึงจะครบ ข้อที่ 6 ฟ้าหยิบดอกไม้ มาให้คุณย่า7 ดอก ทำหล่นไป2 ดอก เหลือดอกไม้ให้คุณย่ากี่ดอก ข้อที่ 7 ต้นกล้าเขียนคำว่า รักพ่อ ได้6 ครั้ง แล้วเขียนเพิ่มอีก4 ครั้ง รวมต้นกล้าเขียนคำว่า รักพ่อได้กี่ครั้ง ข้อที่ 8 ใบบัวช่วยคุณตา เก็บไข่ได้10 ฟอง ทำตกแตก3 ฟอง เหลือเก็บไข่ได้กี่ฟอง ข้อที่ 9 ดินช่วยยาย หั่นหัวหอมได้8 หัว ต้องพักเพราะแสบตา จึงมาหั่นเพิ่ม อีก6 หัว รวมดินหั่นหัวหอมได้กี่หัว ข้อที่ 10 พลอยเขียนจดหมาย ขอบคุณทหาร ที่ปกป้องประเทศทุกเดือน ตั้งแต่เดือนมกราคม พฤศจิกายน เหลือเขียนจดหมาย อีกกี่ฉบับจึงจะครบปี ข้อที่ 11 ฟ้าเขียนจดหมาย เพื่อส่งให้คุณตา9 ฉบับ แต่ลืมใส่ซองไป2 ฉบับ จดหมายส่งไปถึงคุณตา มีกี่ฉบับ ข้อที่ 12 เมฆนวดหลัง ให้คุณย่า40 นาที แล้วพัก5 นาที นวดเพิ่มอีก10 นาที รวมเวลาที่นวดกี่นาที ข้อที่ 13 ในเดือนสิงหาคม มีวันแม่ ฟ้าตั้งใจเขียนจดหมาย บอกรักแม่ทุกวันในเดือนนี้ ตอนนี้ฟ้าเขียนได้30 ฉบับ เหลืออีกกี่ฉบับ จะครบตามความตั้งใจ ข้อที่ 14 ใบเตยจะพูดคำว่า ขอบคุณทุกมื้ออาหาร ที่รับประทานเสร็จ ใน1วัน ใบเตยจะพูดขอบคุณกี่ครั้ง ข้อที่ 15 ที่โรงเรียนมื้อเที่ยง เด็กๆจะต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณข้าวทุกคำน้ำทุกหยด และตอนนี้เปิดเรียนมา4 อาทิตย์ เด็กๆกล่าวขอบคุณไปแล้ว กี่ครั้ง ขอให้นักเรียนทำใบกิจกรรมด้วยความสนุก คณิตศาสตร์ง่ายนิดเดียว